จะมาทดลองเรื่องไฟแบ็คไลท์อ่ะอันนี้เขียนเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ เป็นไฟแฟลชธรรมดาไฟแฟลชธรรมดาส่อง อ่าไฟแฟลชธรรมดาส่องนะคะ อ่าไฟแฟลชธรรมดาส่องส่อง อ่าไฟแบ็คไลท์ โอ้เดี๋ยวจะอ่าอ่าเดี๋ยวใหม่ใหม่ใหม่ อู้ สวยมากเลย อ่ะวิธีการทำไฟแบ็คไลท์ทำยังไงคะลูกเอาอะไรทำ
เอาเทปใสค่ะ
สกอตเทปแล้วก็สีค่ะ สีเมจิก
อ่าสีเมจิกมีสีอะไรบ้างคะ
น้ำเงินและม่วงค่ะ
น้ำเงินและสีม่วง
สีน้ำเงินกับสีม่วงนะคะนี่ทำไฟแบ็คไลท์ด้วยตัวเอง นี่ นี่ อ่าลองส่องหนูลองส่องดูลูก เห็นไหม ส่องดูเห็นไหม อ่า อ่าสวยไหมสวยอ่าเรามาดูกลุ่มอื่นกันบ้างอ่า
นี่ค่ะกลุ่มนี้
อ่ากลุ่มนี้นี่ อันนี้เป็นปากกาเรืองแสงปากกาเน้นคำผิด อ่ามาดูกลุ่มนี้
ในแฟนปกติหายไปไหน
อ่า เอาเป็นแฟลชปกติก่อน
นี่แฟนปกติ
อันอันนี้มันมันสว่างเอาไปลองไปทำใต้โต๊ะสิลูกมันจะสวยกว่านี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปทำใต้โต๊ะแสงมืดมืดหน่อย อ่ะเรามาดูแสงมืดมืดหน่อยอ่าเดี๋ยวเอาเป็นแฟลชเอาไฟปกติก่อนเอาเป็นปกติ
ไฟปกติ
ปกติ
อันนี้เป็นปกตินะคะอันนี้เป็นปกติอ้าว black light มาลูก black light มา black light มา สวยไหม อืมเขียนอืมอันนี้มาดูนี่ แอมขี้เหร่มากมากอืม นี่
กิเล
เรื่องแสง เรื่องแสง
เอ็มเอ็มต้องอันนี้
อ่า น่ะมาดูมาดูนี่ อ่าอันนี้นักเรียนจะได้เกรดศูนย์นะคะอันนี้อันนี้จะได้เกรดศูนย์นะคะนี่ อ่าเรามาดูไฟแบ็คไลท์ที่นักเรียนทำนี่นะคะนี่ นี่ นี่ไฟแบ็คไลท์ ด้วยแฟลชโทรศัพท์มือถือนะคะทำไฟแบ็คไลท์ได้อ่า สวยไหมคะ สวยอ่ะไปดูกลุ่มผู้ชายบ้างกลุ่มผู้ชายทำได้ไหม ไหนกลุ่มผู้ชายทำได้ไหมคะ
เขาเล่นอีกได้ไหม
อ่ะ
มีอ้วน
อ่านี่กลุ่มผู้ชาย
แล้วส่องให้
มึงดูไฟแบ็คไลท์มึง
อ่ะ อ่ะเสร็จหรือยัง
ยังเลย
อันนี้ปกติ
เยอะเลยแหละไม่สนใจ
อันนี้ส่องด้วยไฟแบ็คไลท์อ่ะส่องด้วยไฟแบ็คไลท์
แบ็คไลท์
สวยไหมสวยมากสวยมากเนอะ
เดี๋ยว
อืม
กลัวแฟนผมไหม กูไม่ทิศ
มันสะท้อนแสง
กูก็เอาแฟนผมไหมครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นแฟลชอะไรเป็นแบ็คไลท์เหมือนธรรมดานี่ธรรมดาเอา น่ะแบ็คไลท์
ธรรมดาเนี่ยนี่
อันนี้เป็นเป็นธรรมดาเห็นไหมมันมันจะไม่มันจะไม่สะท้อนแสงอ่ะลองแบ็คไลท์ใส่ เห็นไหม สวยมาก
เป็นไฟสีม่วง